สามารถพบกับบูธ CAF ได้นะครับผมที่งาน Set in the City นะครับ 2024 ในวันที่ 15 ถึง 16 นะครับผมมิถุนายน 67 นะครับบูธเราเนี่ยเขาบอกวันนี้มีของแจกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจไปดูกันเลยครับ เราสามารถมาเจอกันได้นะครับในงานสัมมนานะครับของวันที่ 15 กับทางผมนะครับที่พูดถึงเรื่องของทองคำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมาที่บูธของทาง CAF นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ท่านเลือกด้วยใครที่เปิดบัญชีใหม่นะครับพร้อมเทรดสัญญาแรกเนี่ยเรามีการแจก 1,000 บาทเข้าบัญชีไปเลยนะครับหรือใครนะครับที่สนใจเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับพลาดไม่ได้เลยแล้วก็ใครสแกน QR code นี้ไปนะครับผมก็สามารถเข้านะครับ ในไลน์ของทาง CAF ได้เลยนะครับ ไม่พลาดทุกข่าวสารแน่นอนครับแล้วพบกันที่บูธ CAF ครับ